ก็ยินดีต้อนรับสู่เพจกล้าเทรดเดอร์นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ๆที่ที่มามาชมวิดีโอนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลามาอัดวิดีโอวิเคราะห์หุ้นนะครับพอดีช่วงนี้พอดีเรียนหนักครับผมแล้วก็ช่วงนี้มีสอบเยอะด้วยนะครับก็วันนี้เพิ่งสอบเสร็จไปเองนะครับก็เลยตอนเย็นนี้ก็เลยแบบ มีเวลาว่างๆก็เลยมาอัดวิดีโอวิเคราะห์หุ้นนะครับที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์หน้านะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ขอเริ่มด้วย Set ก่อนเลยนะครับผมก็ Set นะครับก็ภาพใหญ่เนี่ยผมมองว่ายังยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับเพราะว่าพอตีฟิโบนัชชีเนี่ยคือ พอมันทะลุ แนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จุดแล้วเนี่ย คือมันมีโอกาสขึ้นไปถึง แนว แนวต้านต่อไปคือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแต่ในระหว่างทางมัน วันพุธอ่ะมันเกิดมีแท่งเทียนนี้โผล่ขึ้นมาครับ ผมก็เลยมองว่า เกิดแท่งเทียนนี้โผล่มาอันดับแรกก็คืออาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับย่อตัวย่อตัวลงมาพักที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับผม เพราะว่าพอมาดู อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็เป็น overbought พอดีด้วยครับก็เลยมองว่า overbought อ่ะถ้าเกิดเวลามันเกิดขึ้นอ่ะส่วนมากหุ้นอ่ะ จะมีโอกาสที่ลงมาพักตัวแล้วก็เพื่อกลับขึ้นไปต่อนะผมหรืออีกแบบหนึ่งก็คือ ลงลงมาแล้วพักตัวแล้วก็ลงต่ออีกทีนะผม แต่ตอนนี้คือ ก็ยังบอกไม่ถูกนะครับว่ามันจะลงมาทะลุแนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ไหมนะครับแต่ ในภาพใหญ่เนี่ยยังมองเป็น up trend ครับผมก็เลยยังมองว่า อาจจะเป็นการ ย่อตัวลงมานะครับเพื่อมาพักตัวนะครับแล้วก็กลับตัวเพื่อขึ้นไปต่อแล้วไป test ที่แนวรับที่เอ้ยขอโทษแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับผม โอเคครับก็มาเริ่มด้วย มาเริ่มต่อด้วยหุ้นเลยนะครับผมก็ คืออาทิตย์นี้ผมก็หาหุ้นมาแล้วก็เจอ หุ้นที่น่าสนใจหลายตัวมากๆนะครับผมก็ ขอเริ่มด้วย แอล เอช ก่อนนะครับ โอเค แอล เอช ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เป็น overbought นะครับ volume แต่ volume เนี่ยยังกลับขึ้นนะครับก็เลยมองว่า ผมมองว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมีโอกาสครับที่สามารถขึ้นไปถึง แปดจุดเก้า บาทได้นะครับหรือประมาณเกือบๆจะเก้าบาทเลยนะครับผม ผมมองว่า point test เนี่ยอาจจะมีการลงมาพักก่อนครับผมเพราะเนื่องจาก อาร์ เอส ไอ เนี่ยมัน overbought แล้วเนาะก็เลยมองว่า แรงมันก็ยังไงอะเริ่มจะ เริ่มจะอ่อนนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นมาเยอะแล้วเนาะผมก็มองอย่างนี้นะผม แต่ถ้าเกิดมันมีข่าวดีเพิ่มมาอีกเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปถึง เก้าจุดห้า บาทนะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เลยนะครับผม ส่วนถ้าเกิดใครจะเข้าเนี่ยก็ อย่าลืม stop loss ด้วยนะครับก็ stop loss ผมให้อยู่ประมาณบริเวณ แปดจุดสอง บาทนะครับแถวๆนี้นะครับผมโอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ ที พี ซี เอช นะครับ ที พี ซี เอช ที พี ซี เอช นะครับ ก็ตอนนี้เออสามารถยืนบน trend line ได้นะครับผม แล้วก็ แท่งล่าสุดเนี่ยก็ สวยมากๆครับ ก็เลยมองว่าถ้าเกิดอาทิตย์หน้า สามารถ ขึ้นต่อได้เนี่ย ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะขึ้นไปถึง สิบสองจุดเก้า บาทนะครับผม บริเวณนี้เลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันสามารถทะลุได้เนี่ย ก็มองอีกทีก็คือคงประมาณบริเวณ สิบสามจุดเก้า บาทเลยนะครับผม แล้วก็ส่วน stop loss เนี่ย ก็มองว่า ผมขอให้ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดแปด บาทก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดเราซื้อเสร็จ อาจจะมีการ กลับตัวย่อตัวลงมาพัก แล้วก็ แต่ถ้าเกิดสามารถยืนบน trend line ได้เนี่ย ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับผม ก็เลยมองว่าให้ stop loss อยู่บริเวณ สิบเอ็ดจุดแปด บาทก่อนนะครับ โอเคครับ ก็มองมองตัวต่อไปนะครับ Stark นะครับ โอเคครับ Stark นะผมมองว่า ก็ช่วงบริเวณ ราคาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ถึง หนึ่งจุดแปดแปด ช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นต้นทุนของคนส่วนมากครับ ก็คือเป็นช่วงที่แบบมีคนเขาเข้ามาซื้อเยอะนะครับผม แล้วก็พอเบรกไปได้แล้วเนี่ย ผมมองว่า วันจันทร์เนี่ยมีโอกาสไปเห็นนะครับ เห็นมันขึ้นไปถึง สองจุดหนึ่งสอง บาทนะครับผม หรือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดสามารถทะลุได้เนี่ย แล้วสามารถขึ้นต่อได้เนี่ย ผมมองเลยนะ ผมมองว่ามีโอกาสนะที่สามารถขึ้นไปถึง สองจุดสาม บาทได้เลยนะผม แต่แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะเข้าเนี่ย อาจจะซื้อตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็จะพอมันขึ้นไปถึง สองจุดหนึ่งสอง เนี่ย อาจจะปล่อยไปหนึ่งไม้ก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมันขึ้นต่อเนี่ย ก็ไปลุ้นปล่อยอีกไม้หนึ่งที่ประมาณแถวๆ สองจุดสาม บาทนะครับผม แล้วก็ส่วน stop loss เนี่ย ผมให้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าหก บาทนะครับผม โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับผม เอ เอ วี นะครับผม ก็ เอ เอ วี นะผมตอนนี้มันก็ได้ทะลุ ไฮ เก่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราตีฟิโบนัชชีเหมือนเหมือนผมอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันได้ทะลุแนว หนึ่งจุดสองเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ของฟิโบนัชชีเรียบร้อยนะครับ ซึ่งต้านต่อไปก็คือประมาณ สองจุดหกสี่ เลยนะครับผม สองจุดหกสี่ บาทนะครับผม หรือประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับผม ส่วน stop loss นะครับ ผมขอให้อยู่บริเวณ ราคา สองจุดสามสี่ นะครับ stop loss คือตรงนี้นะครับ สองจุดสามสี่ นะครับผม ก็พอมามองภาพ week นะ เดี๋ยวมาดูภาพ week หน่อย ภาพ week อาทิตย์นี้ ต้องลุ้นหน่อยนะ เพราะว่ามันเหมือนมันไปติดอยู่ที่ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า พอดีนะผม ซึ่งภาพ week เนี่ย ถ้าเกิดสามารถผ่าน ทะลุ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า แล้วก็สามารถผ่านทะลุ สองจุดหกสี่ บาทไปได้อีกเนี่ย ก็มองว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสสูงที่จะวิ่งขึ้นไปถึง สามจุดหนึ่ง บาทเลยนะครับผม โอเคครับ มาดูตัวต่อไปนะครับผม เปิดตรงนี้นะครับ เค ที บี นะครับ เค ที บี ในภาพ week นะผมมองว่ามีโอกาสขึ้นต่อสูงนะครับ เอ่อต้านแรกที่ผมจะให้คือประมาณ สิบสามจุดสอง บาทนะครับผม แล้วก็ต้านที่สองคือประมาณ สิบสี่จุดสาม บาทนะครับผม ส่วนแนวรับหรือเป็น stop loss คือให้ประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม บาทนะครับผมสำหรับภาพ week นะครับ แล้วก็มาดูภาพ day นะครับ ภาพ day เนี่ยแท่งเทียนมันไม่ค่อยสวยนะครับ คือมองอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดวันจันทร์เปิดมาอาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นไปต่อนะครับผม ผมมองอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันจันทร์มันสามารถกระโดดขึ้นต่อได้เนี่ยก็ดีดีเลยนะครับผม เพราะผมก็ แอบ เก็บไว้นิดนึงอยู่ครับ <laughs> โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ โอ้ ดับเบิลยู เอช เอ เอ้ยไม่สวยไม่สวย ขอเปลี่ยนตัวนะครับ ขอเป็น Q House แทนนะครับ Q House ก็ ยังเรียกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ Q House ไปติดที่แนวต้าน หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง ประมาณ สองจุดสี่สี่ บาทนะครับผม ก็อาจจะมีในภาพ week เนี่ยมองว่า ถ้าเกิด test ไม่ผ่านเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดย่อตัวลงมาแล้วมันกลับทะลุ trend line เนี่ยก็ อาจจะลงมาอยู่แถวนี้ไปก่อนนะครับ เอสโซ อ๋อนี่ เอสโซ น่าสนใจ เอสโซ ผม ดูในภาพ day นะครับ เอสโซ ผมมองว่าวันจันทร์เปิดมาเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะวิ่งขึ้นไปถึง แปดจุดสาม บาทนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดสามารถทะลุ แปดจุดสาม บาทได้เนี่ย ก็มองอีกทีคือบริเวณ แปดจุดเก้า บาทเลยนะครับผม ถ้าเกิดสามารถทะลุ แปดจุดสาม บาทได้นะครับ ก็ แปดจุดเก้า บาทเนี่ยถ้าเกิดเรามองในภาพ week ก็เห็นได้ชัดว่ากำลังมี อี เอ็ม เอ แปด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กำลังวิ่งผ่านพอดีนะผม ก็เลยมองว่าตรงนั้น เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งมากๆนะผม แล้วก็ส่วน stop loss ของ เอส โอ นะผมให้อยู่ประมาณ เจ็ดจุดแปดห้า บาทนะครับผม โอเคครับ ตัวสุดท้ายนะครับ อนันดา นะครับผม อนันดา อนันดาก็ตอนนี้มันได้ทะลุ high เก่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาตีฟิโบนัชชีเหมือนที่ผมตีอย่างนี้นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่ามัน มันสามารถทะลุ ฟิโบนัชชี หนึ่งจุดสองเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ หรือประมาณ สอง บาทนะครับผม ซึ่งผมมองอีกที ผมมองแนวต้านต้านต่อไปอีกทีคือประมาณบริเวณ สองจุดสอง บาทนะครับผม หรือประมาณฟิโบนัชชีคือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ถ้าเรามามองตรง ด้านซ้ายจะเห็นได้ชัดว่าเหมือนมีการมีการเปิด gap สักนิดนึงอยู่นะครับผม ก็เลยมองว่าตรงนี้มีโอกาสสูงครับที่จะไปถึงนะครับผม โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะเนาะ ก็ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนยังไม่ได้ไปกดติดตาม ไอ จี ผมหรือ YouTube ผมเนี่ยก็ไปฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก็เขียนว่าก้าเทรดเดอร์นะผมก็จะโผล่มาทันทีเลยนะผม ก็สำหรับวันสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ